ประตูเปิดปิดเองได้ ว้าว
มีเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่มากมาย ราคาสมกับคุณภาพและสถานที่ถ่ายรูป สวยมาก ดีเยี่ยม มีที่นั่งทำงานสวยๆ มากมาย มีทั้งข้างบน
มีชั้นล่าง ประตูเปิดปิดเองได้ด้วย
มี slow bar ด้วย แต่ถ้าอยากกินต้องซื้อข้างบน ถ้าอยากทำแจ้งพนักงานด้วย
มีที่นั่งมากมาย อ้าว เต็ม เจอที่นั่งละ ใครอยากตามมา ที่นี่ ไป เจอกัน